สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK ยี่สิบแปด Channel นะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับ ครับวันนี้ผมก็มาจับม้าจับกวางนะครับกะว่าจะทำกวางเหล็กซะหน่อยนะครับเซิร์ฟนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะทำเปกัสซัสนะ เพราะว่าเห็นน้องฟิล์มเขาทำมังกรนะครับ เราก็อยากมีขี่กับเขาบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าผมนี่มือใหม่เลยนะครับ ก็คือยังไม่เคยทำเลยนะครับม้าเปกัสซัสเนี่ย น้องฟิล์มก็แนะนำมานะครับว่าให้จับม้าแล้วก็จับกวางแล้วก็เอามาผสมให้เป็นกวางเหล็กนะ เนี่ยจับม้าได้ม้าที่ขี่ได้ด้วย มาเดี๋ยวมาจับกวางต่อนะครับ น้องฟิล์มบอกว่าถ้าหากว่าเราอยากได้งบประหยัดหน่อยเราก็จะต้องทำกวางเหล็กเองนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องจับกวางแล้วก็จับม้าเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็จะต้องขยันฟาร์มพวกห้องนะครับ เพื่อที่จะได้หลอดม่วงหลอดชมพูนะ แต่ถ้าไม่อยากเสียเวลาเราก็สามารถกดซื้อพวกกวางเหล็กแล้วก็พวกหลอดม่วงหลอดชมพูได้เลยนะครับ เราก็สายประหยัดนะครับ สายอินดี้เราก็มาจับเองนะครับ จับเองกับมือเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยใช้ตั๋วในการซื้อพวกหลอดเขียวๆเอานะครับ หลอดสีเขียวสีแดงๆอ่ะผมก็เรียกไม่ถูกนะ โอเคครับ เหมือนว่าบ้านเราจะโดนเจาะนะครับ มันก็ขึ้นแจ้งเตือนมานะ ผมก็เลยรีบเข้าเกมมาเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูสักหน่อยนะครับ โอ้โห ลงนี้เหรอ โอเค มีป้อมปืนอยู่นะ เอ้า โห น่าจะอยู่ข้างบนอีกนะครับ คือข้างบนผมก็ยังไม่ได้อัพนะครับ ยังเป็นพวกหินพวกไม้อยู่เลย แก๊งนี้น่าจะเป็นแก๊งรัสเซียนะครับ แต่ดูเหมือนเขาน่าจะเจาะแค่ชั้นไม้นะครับ ไป เดี๋ยวไปเก็บอาวุธก่อนละกัน เขาน่าจะลงมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมวางป้อมปืนไว้เต็มเลยนะ คือน้องฟิล์มมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> เอ้า เหมือนเขารอดักอยู่ข้างบนเลยนะเนี่ย มา เดี๋ยวเอาปืนก่อน ดูแล้วน่าจะมาแค่สองคนนะ โอ้ย ไม่ตาย ไม่ตายหรือไม่โดนเนี่ย ไป เก็บปืนก่อน มันจะปั๊มยาอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมก็คาบลูกกระสุนมาด้วยนะครับ แล้วคือน้องฟิล์มมันอยู่ตรงนี้ด้วย ไม่รู้มีของหรือเปล่านะ ต้องเอาตัวนี้ก่อนนะครับ เหมือนว่าตัวนี้จะมีพรเลย โอเค โอ้ ได้เซตด้วยนะ มีเซตไฮด้วยนะครับ โอเค ป้อมมีลูกอยู่ ได้ปืนฟรี เอาเซตไฮมาตกเลยนะ ผมอ้อมไปข้างหลังดีกว่า มา โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวมีพรนะ เหมือนจะมาเก็บของนะ โห ระเบิดเพียบเลย เซตไฮด้วย เหมือนระเบิดถังจะหายไปนะ เดี๋ยวระเบิดไปเก็บก่อนละกัน เอาระเบิดมาตกให้เราเฉยเลยนะ ไป เดี๋ยวค่อยอุดหลังคาแล้วกันนะครับ เอาของไปเก็บก่อน บอกเลยว่าอิ่มเลยนะครับ ได้ทั้งเซตได้ทั้งระเบิดเลยนะ ไป เดี๋ยวขึ้นไปอุดข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยข้างบนตรงนี้ผมยังไม่ได้อัพนะครับ ยังเป็นแค่ไม้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวอุดไว้ก่อน พวกนั้นน่าจะไปแล้วนะครับ ไป เฮ้ยนี่ไง ผมก็ว่าอยู่ระเบิดถังหายไปไหน เหมือนจะมีสองศพนะ เหมือน อ๋อ เหมือนตอนแรกมันเอามาแค่ถังหรือเปล่า แล้วรอบสองน่าจะขนระเบิดมาอีกนะครับ โอเค โอ้ น้องฟิล์มหลับเงียบเลยนะครับ ไม่เข้ามาช่วยเลย โอ้โห นึกว่าตัวเปล่านะ ของเต็มเซตเลย ของเต็มตัวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเคลียร์กระเป๋าก่อน บอกเลยว่าอิ่มจัดเลยนะครับ เอาระเบิดมาเสิร์ฟถึงบ้านเลย เซิร์ฟนี้พวกรัสเซียก็เยอะนะครับ เหมือนว่าจะมีหลายแก๊งด้วยนะ มีรัสเซียพวกนี้แล้วก็จะมีอีกหลังนึงครับ อีกหลังนึงคือแบบพรตันเยอะมากเลยนะ ผมไปเจอบ้านเขานะครับ ผมไปจับพวกกวางเนี่ย บ้านเขานี่อัพเหล็กทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็เล่นอยู่หลายคนเลยนะ เดี๋ยวเก็บของก่อน โอเค ได้ไดมา สี่สิบเจ็ด ลูกนะครับ ซี โฟร์ อีก ยี่สิบเจ็ด นะ โอ้โห บอกเลยยังอิ่มเลยนะครับ แล้วก็พวกเซตไฮ แล้วก็พวกเซตปืนด้วยนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ผสมม้าเพกาซัสมาแล้ว ตอนนี้ก็กำลังหัดบินอยู่นะครับ ยังบินไม่ค่อยเก่งนะ ยังไม่ชำนาญนะครับ เพิ่งเคยหัดบินครั้งแรกเลย แต่ตอนนี้ผมก็กะว่าจะมาฟาร์มห้องสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ถ้ำบนก็เป็นการ์ดฟ้าแล้วนะ วันแรกก็คือเป็น เป็นห้องการ์ดเขียวนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีคนมาฟาร์มไปหรือยังนะครับ โอเค กลัวไอ้ตัวอ้วนนะครับ ไม่รู้อยู่ไหน อุ้ย ตอนแรกผมมองหาไม่เจอนะ โอ้โห เกือบตายนะครับ เลือดเหลือสิบสามเอง ตอนแรกผมว่าผมมองดีแล้วนะ ไม่เจอนะครับ ไม่รู้โผล่มาไง ยาหมดแล้วด้วย ไม่ได้เตรียมยามานะครับ โอเค มีกล่องอาวุธอยู่นะครับ น่าจะมีการ์ดม่วงด้วย ไป การ์ดม่วง ได การ์ดม่วง โอเค เดี๋ยวใส่เซฟไว้ก่อน หลอดม่วง หลอดม่วง หลอดชมพูนะครับ ห้องฟ้า drop สองหลอดเลยนะ ไป เราเก็บไปก่อนนะครับ เผื่อว่าน้องๆเขาจะใช้กัน ม้าผมไม่ออกมา อ้าว จมดินเฉย จมดินเฉยขึ้นได้ไหมเนี่ย คือเคย เคยอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เห็นน้องๆบอกว่าถ้าหากว่าม้าจมดินเนี่ย ถ้าเราขึ้นไปแล้วเราจะโดนบั๊กตายนะ โอ้ย ผมไม่กล้าขึ้นเลย ไม่มีที่นอนแถวนี้ด้วย เอาใหม่ ได้ไหมเนี่ย ถ้าขึ้นไปผมจะตายไหมเนี่ย <laughs> ไป เดี๋ยวไปที่เรียบๆแล้วกัน แน่ เออ ได้อยู่มั้งครับ คงได้แหละ <laughs> คือเห็นน้องๆเขาบอกอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเราเรียกม้ามาแล้วม้ามันจมดินเนี่ย แล้วเราขึ้นไปเราอาจจะโดนบั๊กตายได้นะ แต่เดี๋ยวผมว่าจะไปดูบอส อี จี ที่ไบโอสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนมายิงไปหรือยังนะ ดูเหมือนว่าที่ไบโอจะเป็นห้องเขียวกับห้องเขียวแล้วนะ โอ้ยจบแล้ว คือวันแรกมันเป็นห้องเขียวกับห้องม่วงนะครับ เฮ้ยเหมือนจะมีรอยเท้าอยู่นะ อยู่ไหนเนี่ย น่าจะอยู่ด้านในนะครับ มีชื่ออยู่นะครับ ไปเดี๋ยวรอดักยิงอยู่ข้างบนนี้ดีกว่า บอกเลยม้านี่อย่างโกงอ่ะ โอเค โอเค เหมือนรอยเท้าจะออกมานะครับ ผมรอมาสักพักแล้ว เหมือนเขากำลังยิงบอทอยู่นะ นี่ไง โอเค ยิงไม่ค่อยจะโดนนะครับ อืม ไป ไม่รู้มีของหรือเปล่านะ โอเค มีพวกกลเบาอยู่นะครับ มีการ์ดฟ้าด้วย โอเค เดี๋ยวเก็บพวกเซตเหล็กแล้วกันนะครับ เคลียร์ของก่อน เดี๋ยวผมว่าจะไปฟาร์มการ์ดม่วงที่ค่ายโจรแล้วก็ที่ท่าเรือนะครับ คือวันแรกเนี่ยที่ค่ายโจรเป็นการ์ดเขียวนะ ผมว่าหลังอัปเดตมาน่าจะเป็นการ์ดม่วงแล้วล่ะ ไป ไม่รู้ว่ามีคนมาฟาร์มไปยังนะครับ เป็นการ์ดม่วงจริงด้วย ไม่มีกล่องดาวนะ ไม่เป็นไรครับ เราเปิดไปเลยแล้วกัน เผื่อว่าได้พวกป้อมปืนนะ เฮ้ย
เราแค่เซตเหล็กแล้วกันนะครับ
อาร์พีจีด้วยบอท โอเค เต่าใหญ่นะ ป้อม ป้อมปืนกึ่ง โอเค ได้บอดี้มา ไป เดี๋ยวไปท่าเรือกันต่อนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาแวะเอาแร่ที่น้องนนท์นะ น้องนนท์ก็ไม่รู้ไปไหนมานะครับ เพิ่งมาออนนะครับ ก็เลยให้มาฟาร์มพวกแร่นะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มพวกไทเทแล้วก็ฟาร์มเหล็กนะครับ บอกเลยที่บ้านเรานี่ต้องการไทเทอย่างด่วนเลยนะ โอเค เดี๋ยวของไปเก็บก่อน มาครับ มาดูห้องที่ท่าเรือนะครับ ดูซิว่าจะมีของดีหรือเปล่านะ อยากได้พวกป้อมปืน พวกเสาไฟฟ้านะ โอ้ แม่บ้อง นี่ไงเสาไฟฟ้า โอ้โห ของที่ต้องการเลย เอาใส่เซฟไว้ก่อน โอเค ไม่สนเลยนะครับ ได้เสาไฟฟ้า ไปดีกว่า เอ้า น้องฟิล์มมาแล้ว น้องฟิล์มขี่มังกรมานะครับ ขี่มังกรมาหา ไป เดี๋ยวเรากลับกับน้องเลยแล้วกัน เคลียร์ของก่อน เอาฟิล โอเค เดี๋ยวเรากลับกับน้องเลยแล้วกันนะครับ ขึ้นมังกรดีกว่านะครับ มังกรเท่กว่า โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม